พันนะครับนายน้อยเด้อนายน้อยบ้านหนองอารีจากไผ่บึงศรีสะเกษนะครับ มาหาหมูแน่มาหาหมูแน่นะครับ
คนเยอะมากร้อนก็ร้อน
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ฐานที่2นะครับล็อกหางไว้สักคนเด้อบัดนี้ขึ้นไปแต่งเจ้าได้ มันสีซ่านะครับด้วยความเคารพเลย บังไฟเขายังหลายบัง
ความพร้อมนี่อยู่ที่ฐานที่1นะครับคาดว่า
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ครับ
ข้อมูลได้หรือยัง
ได้แล้วนะครับได้แล้ว
ครับโอเคครับ
ของหนองไส้ซะนี่ หนองไส้จากดอนเจริญ นะครับทำถวายองค์พระมหาธาตุ ฐานที่1นะครับ
อันนี้ด้านหลังนะครับเบื้องหลัง
โอ้ยนายคนเสียเลยเนาะ ไปเต้นสีน้ำเงินมาท่าน
จุดทั้งวันเลย
ศูนย์คะแนนอยู่บน
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่1นะครับ ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟฐานที่1บั้งไฟแสนฐานที่1หมายเลข21ของคุณลังสรรค์เนตรวงศ์21ไป โอ้ไปทั้งพุ่นเด้อน้องเอ้ยทั้งดอนเจริญบ้านเจ้าของพุ่นละ นะครับของคุณลังสรรค์เนตรวงศ์
เอาแต่สีไปยังมาเกิดความอำนวยการ
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับ ฐานจุดที่2หมายเลข19 240คะแนน ฐานจุดที่1หมายเลข37ของบริษัท SSL นะครับ210คะแนน ฐานจุดที่5หมายเลขคูณนะครับจากค่ายสากลการช่าง83คะแนน ตาสิทธิ์มารับหลานโยมองจับเวลาเด้อ
ฐานที่3นะครับนัมเบอร์22ครับ
เบอร์22ครับโอเคครับขอบคุณครับฐาน3เบอร์22พี่น้องที่อยู่บนเวทีนะครับผมถามเจ้าของเวทีแล้วเขาบอกว่าเวทีนี้เต็มที่นั้น20คนครับ คือหันบรับรองความปลอดภัยมานะ เอาให้เบิ้งเอามาแต่เวทีนี้บ่เกิน20คน
ดีแล้วครับ
ซ้ำหางเครื่องมาล่ำซิ่งนะ
ข้อดีครับมีคนมาอยู่เป็นผู้ดีแล้วผมว่าผมเป็นยังครับอยู่ตรงกันอบอุ่นดีครับ
ทหารเวทีนี่รับได้20นะ
บ่แม่นได้มือเศร้าก็ว่าให้แต่ผู้สาวขึ้นมาได้
กับผู้สาวแน่ผู้เฒ่าแน่อยู่ร่วมกันหมดนี่ละ
บ้าหัวหน้าเพิ่น ว่าแต่ผู้สาวได้มือเศร้า
แดดไล่ตะกอนกันโครอที่ปันปลาขอนนั่น
บ้านนี้มีแต่ผู้สาวเหลือหน่อย ฐานที่3นะครับฐานที่3
ขออนุญาตครับฐานที่4ล็อกทหารไว้ตะกอนนะครับจะขึ้นไปแต่งหัวหน้าฐาน2คือกันนะครับ
4 5พร้อมเหมือนกันนะครับ คราวเดียวคราวเดียว
ล็อกแล้วครับล็อกแล้ว เขาลงมาก็จะขึ้นไปแดงนะครับ
ฐานที่สี่ปล่อยได้ไหมฐานที่สี่อ่ะให้ฐานสามปล่อยก่อนได้ไหม บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
ยังอยู่ครับ
ยังไม่พร้อมทุกฐานนะครับยังไม่
แต่ว่า
คือว่ายื่นหลีเนี่ยบ่เห็นนะ
พร้อม อย่าตาไล่
ฐานที่ 3นี่ที่มีความพร้อมเพราะว่า แง่เข้าไปแล้วครับ
โอ้โอ้
ฐานสามนี่แง่อยู่แง่อยู่
ตาไล่ตาไล่ขออภัย
ไว้
ป้าดข่อยถอยบ่นั่นบ่เฮ้ย คนต่ำบักหลายนี้เนี่ยบ่เห็นบ่เดี๋ยวนี้
ขันว่าผู้สาวขึ้นนึกเวทีมาสั่น ห่าวดงดองอยู่
โอ้ยได้รับเบี้ยยังชีพแล้วหรือว่าผู้ว่าเป็นเฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้
เงินเดือนข่อยเนาะ
แต่ว่าพี่นี่ดีอยู่ไม่ได้กินยาเบาหวาน
เจ้านี่
ต้องไปฐานที่สาม
ฐานที่2ที่ฐานที่4ดูด้วยนะครับ ยกมือนะครับถ้าท่าน
ครับ อ้าวเบอร์22ฐานใกล้ๆกัน รอบครอบด้วย
ลบในได้ลงลาลบจังน้อย
หลบนิดนึง ของคุณเกียรติศักดิ์เด็กชายเกียรติศักดิ์เกียรติพัฒน์ จินตนา จินตนาเลิศ ผิดขออภัยเด้อ อ่านตามนี้นะครับเด้อ
ปล่อยเลยครับอาจารย์ครับ
บั้งไฟแสนเด้อ6 นิ้วของใครพวกเงินเด้อโอ้ผมบังเรียกเด้อ3 2 1ไป พวกเงินบังแรกเด้อ
คือวางสั่นเนาะ
เจ้าชินเจ้า บังไฟเจ้าทินขึ้นแล้ว
เพิ่นว่าสิได้จานบางไฟบางนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาของเขยบางหินนี่มาจูดนี่
ขึ้นดีปานี่บังไฟเสียวคอย สร้างใส
หมู่หลายเนาะมีหอดเซียวมีหอดพี่น้อง
ไว้คันขึ้นดีกับพี่น้องคอยเลยคันขึ้นที่แรกคอยป้องหัวจัก
ฐานที่หนึ่งครับแจ้งข้อมูลเลยครับ
ฐานที่ 5 515ครับอาจารย์
ฐานที่หนึ่งบอก
ฐานที่5ครับฐานที่5ครับอาจารย์
ฐานที่
โอเคครับ
ครับผม
ห้า
ทราบครับทราบครับ515
515
เพียรสุขประเสริฐยายเพชรโอเคไหมครับ
15
แขกมาได้เราเย็ดกับบุมีหมองนั่งบัดนี้
ใช่หรอ
แล้วเดี๋ยวนี้
คุณแม่นุเพียร
อาจารย์บอกการเนี่ย
เอาไหมฐานที่ห้าเบอร์ 515นี่
ฐานที่ 5 number 515
ครับผม
ครับ
เทพพนมคุณแม่หนูเพียร
สุขประเสริฐ
สุประเสริฐ
โอเค
ในวงเล็บย่ายเพชร
เอาโอเค
นะครับต่อไปครับเราจะบั้งไฟ ที่ฐานจุดที่5นะครับของคุณแม่หนูเพียรสุขประเสริฐหรือว่ายายเพชรนะครับจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางบริเวณ3 2 1 ไป Let's go
มันสิเขาเมี่ยงเด้ ขันไปแล้วก็คิดไม่สาดุหลาเด้อขึ้นมาหมองเก่าพี่เด้อ มองเก้าบ่เป็นหนักฐานนี่
10ครับ กะทิเบิ้งเด้อล่ะเอ้ย
ครับ60นะครับ ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่1
โอ้เขาได้เมืองเลยนะครับไหลแหลมเลยครับ
เป็นบ้องไฟ ฐานที่หนึ่งฐานที่หนึ่งเป็นบ้องไฟของ
เบิ้ง
ไหล
เดี๋ยว
ตะวัน
ด้วยไหล
หาข้อมูลก่อน
ครับเบิ้งตะวันกะทิเบิ้งตะวันครับ
ด้วย ไหลแหลมไหลแหลมครับ
เบิ้งตะวันล่ะเอ้ยเบิ้งตะวันเพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้อง
ความพร้อม
ตลาด
อยู่ที่ฐานที่ 1ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่1หมายเลข60ของคุณ
ตลาดตลาด
พิชมน อาวร เทพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
เทพเวลาครับเทพเวลาด้วยความเคารพอาจารย์
เทเวลาสร้างสรรค์
ครับผม
โอ้ยมันเทียมคือกันเนาะ ว่าแตะพอยังของนี่มัน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป
ประมาณ3 2 1ไป
ขออนุญาตข้อมูลด้วยนะครับข้อมูลหมายเลข515ฐาน5นั่นจุดไปแล้วนะครับ ของคุณแม่หนูเพียรนี่ ได้45คะแนนนะครับจุดไปแล้วเด้อ515
ฐานที่ 39
หรือว่าเรามีสองบังบอกหรือจังไหน
รับทราบครับรับทราบฐานที่สองรับทราบ ท่านกะทิพูดใหม่อีกทีครับ
หมายเลข515ฐานที่5นะครับ จุดไปตั้งแต่ลำดับที่95นะครับ ตั้งแต่96นะครับตั้งแต่รอบเช้าแล้วนะครับ
โอเคครับ
เวลาได้ 45คะแนนนะครับ
ครับทราบทราบ
ท่านอาจารย์เอาข้อมูลไปครับฐานที่2 number 39ครับ
รับทราบครับของคุณณัฐิยาบรรณาลัยฐานเธออื่น ผมมองไม่39ของคุณณัฐิยา บรรณาลัยเป็นบั้งไฟแสน สร้างโดยอรไทยเบิกฟ้า3 2 1ไป ถอยถอยถอย ถอยเรื่อยๆถอยมา อย่าไปเลยยุงกระบอกเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เป็น
โอ้
ไฟ
ย เฉียดลุดเฉียดลุดพี่น้อง
รุดเจียดนะครับไฟรุดเจียด
โอ้ยผู้ลังคนหัวใจสิวาย
มันบ่ไหลทับที่ดินเนี่ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันบ่แมนนะครับ ไหลอย่างเดียวนะครับ
คุณครูเวลาใช่บอกบ่ออกเลยวะ
พวกเจ้าเข้าใจก็ว่าหดบ่
เป็นบังไฟรุดนะครับเป็นบังไฟรุดเจียดเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ย
แต่ว่าเป็นอย่างครับออกจากฐานใดนะครับ
ลีลาสิดอกลีลา
ขันขยายความเนี่ยไม่อำ
ไหล
ฐานที่4นะครับแจ้งข้อมูลด้วย
นะคณะ
ฐานที่4ครับ
ฐานที่สี่ครับอาจารย์
ฐานที่4 number 25ชัดเจนถูกต้องครับ
คุณอภิวัฒน์เสนาฤทธิ์
แก้ไขข้อมูลเด้อใครพวกเงินจุดไปซีบ้างเด้อ ขอแก้ไขนะครับขอแก้ไขเด้อใครพวกเงินจุดไปซี
สามแป๊บหนึ่ง
ครับสักครู่นะครับเพื่อความปลอดภัย อันที่สาม ลงก่อนเนี่ยบอลเล่นที่ไหน
พร้อมนะครับ ต่อไป เราจะกินบั้งไฟสี่50,000เสนาฤทธิ์พร้อมครอบครัว มอบหมายทางด้านค่ายศิริภาเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป ศิรินภา go let's go
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่1หมายเลข21นะครับของคุณรังสรรค์นะครับจากค่ายเทเวลา255คะแนน ฐานจุดที่3หมายเลข22ของคุณเกียรติศักดิ์จากค่ายโพเงินครับ215คะแนน และก็ขอขอบคุณหักมันซ้ำกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกคะแนนนะครับ แล้วก็ฐานจุดที่2นะครับ จากค่ายศิริลา265คะแนน อาจารย์สุพัฒน์ขอข้อมูลฐานหาที่จุดไปก่อนหน้านี้
คนเยอะมากท่านผู้ชม เยอะ
เนเดอร์เพราะว่าเวลามันออกแล้วนะครับ
มากๆเลย
ครับของคุณแม่หนูเพียรสุประเสริฐมั้งครับ
ใช่
โอเคครับ
มันซ้ำ
นะครับ
จะไปขอเพิ่นจังไดเพิ่นซื้อมา ซื้อต่อเถอะตัว
นำข้อมูลมาก่อนหัวหน้า
แจ้งข้อมูลเลยครับ10บั้งไฟแสนเทียบเวลานะครับ
ของคุณเจนจิรา ปิงสุทธิวงศ์ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ สถิติขณะนี้นะครับบั้งไฟที่สูงที่สุดขึ้นสูงที่สุดก็คือ417นะครับของ ค่ายสากลการช่างนะครับ
ไม่ใช่ครับ
แม่นบอ
หมายเลข1ฐาน1ครับ จากค่ายเทเวลาครับ
มาไปก่อนลงมาก่อนไหนบ่เบิ่งเอาลูกละเพียกออกไปทาง ลบออกไปทางคุณแน่ทางฐานที่3บุญฐานที่1ก่อนมันที่โดนนะครับบังไฟห้องถือว่าเหมือน